สวัสดีค่ะ Duq teu ma de, iqnan aqda ma paef gui lar-iq de. Shir nawr caer. Yawlo nga, yawlo nga tawr nga lar. วันนี้เรามาที่นากันนะคะ มา อันเนี้ย มาเอาน้ำออกจากนา มาเอาน้ำออกจากนาแล้วเราก็มาจับปลากัน Ur, gar caev byov jir-a. ต้นข้าวสวย สวยอยู่นะ นี่ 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 เรามาทำการจับปลากัน นี่คุณแม่ตั้งไว้ละ Ngamaf nae gardzanr dzae taq nga. Anr siq-a maqanr siq-a. Aqshaq-awq ni. Shir nawr haeq lawrbawq nmr meuq lar. นี่ ชาของคนอื่น Cawq lawrbawq nga. อยู่ตรงไหน เห็นแล้วค่ะ Ur, aqjir par dzaq le ngaq siq, aqjir, aqjir. Aqjir dzaq jar janr-a. Dzartseuv dzaq laf laer heu. นกมากินข้าว หายแล้ว Aqjeq byov aqjeq. Nawr caer nar. Iryanq yawpaef. Iryanq yawmuiq muiq maqhaw mirnae nga nawr. <laughs> ค่อยๆ เดิน Ngaq cav gharduq jeq. ทำการจับปลาแล้ว ดักจับปลาแล้ว Par laf mr hmq nga yawmyaq-anr. <laughs> Caevdov jir mae, aqjeq caevdov caevdov. Taef ma paef gui lar laer aqyawf nae guqtmr gar paef-ir ngaq jeq-a ngaq shaq mawr. Hawr-e, yawhuiq danr nga nae. Garnyaef-awr nae caqgur. Oe, nar cav jir. Nae. Yaq taeq uqjir nae.
Pawdzoer laer daema pawdzoer laer tiqpov taer duq-anr ghae-aq. Siq-anr nga laq
lo. Jir mae. Ui, teupuq mae. Yaq jawr nmr nymr yaq haq laq har nar caer maqsiq. Nar jov janr nar. Jeq nae shirtmr tiqjeq shirtmr jeq.
Gar shirtmr nar gar pav ir hmq nga.
Gar shirtmr nar gar pav ir. Shirtmr jeq-awq maqhaer laf gar. Yawmawr nyaef jawr ma-iq. Go, kavlav geur-awq ni le. Aqha, yawpaef yawpav tae lar jeq nga ha, ngawr maqngawr-awq ni. Nymq hawr parlar keuv mya. ไปไหนเนี่ย จับปลาได้แล้ว นี่ เอามา มา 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 เช่าเถอะ นี่ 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 ว้า มากังอะไรมา ของหนูแหละเมียเนี่ย Kala geu, kala geu, hu geu laer hmq la nga nawmawf yawpaf-ir sar. Ngaq pav daeq maqngeur gar. Ngaq ner yaq. ปลาซิว ปลาสร้อย อ้าว ก็เดี๋ยวจับได้เยอะกว่านี้อีก ก็มาจับตัวเล็ก ไม่ได้มาจับตัวใหญ่ซะหน่อย น่าใช่แล้วนะลูก ไปไล่ทำไม เดี๋ยวมันก็ไปเอง Haeq nyaef jir nyaef jir. Nyaef ma nyaef. นี่มาจับปลาเล็กปลาน้อยกัน อากุ้ง ต้องจับ มันบาดมือได้นะเนี่ย มันต้องจับ อันเนี้ย บาดนี่มือนี่เลือดออกเลยนะ บาดเหมือนมีดได้เลยเนี่ย
หนูเคยโดนบาดแล้วก็หาย
Yumq par nyaef taeq dov le. จับดีๆ นะ
พี่ต้องจับ จับปลาเล็กปลาน้อย
Arkaq maqnyaef gar nawq mawq. Arkaq-awq ya nyaef-a le-awr nyir-awr.
ถ้าเจอปูก็จับ
เจอปู
ไม่เจอปูก็ไม่ต้องจับ เอาหมอออก น่าจะเข้าไปแล้วอ่ะ ปลาช่อน
ปลาช่อนคือ ngaq bawrlawr.
ไหนปลาช่อนอยู่ไหน
Uqshoe nae arkur ir-awr nae tae ir-aer gar nae ngaq nae taq tae ir-aer nae. <laughs> Arkur-awr.
Oe nga laf laer ya haw ngar kawr nae. Dirsiq, dirsiq, dirsiq. จับเลย จับเลย เออ พี่น้องออนทำถุงดีๆ นะ อุ้ย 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 จับดีๆ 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 ยังพันอย่า
ใส่ถุง จับดีๆ ใส่ถุง แล้วก็ใส่ถุง จับดีๆ แล้วก็ มา งั้นนี่ งั้นนี่ แล้วที่ถัง มอง ปลาช่อนนี่ เออ มา น้ำปลาอะไร
Kavlav guir-awq teu hmq-anr maqjav nga nawq mawf maqsiq-a. Tsawrhaq lar. Laftav jav ganq gar nae. Aqbawr lawr. Bi tawv puq-a laq? Taqyir-awq yawpaef, iryanq yawpaef.
จับไว้ดีๆ นะ
Oe-awq, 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 oe-awq.
เดี๋ยวถ้าปลาเข้า
ไปไล่ปลาลงมาแล้ว Aqshaq tae ka laf ler ngaq yar mawf-eu gar jav gar nar bafdov jir mae. <laughs> Jav gar nar bafdov jir nga lawq ngaqshaq. <laughs> Iryanq yawpaef paef ir nae ngaqshaq-anr hmr yaq caevdov jir nga. Arpaf lof yawr yawr oe-awq ni caevdov jir nga laer.
Nawr tov saev nae aqsur mqcaev puf nar, maqnyaef taq nya gar.
เฮ้ย มีปูด้วย
Nawr
พี่พลอยก็เย็บไปแล้ว พี่ปกก็เย็บ แม่พี่พลอยก็เย็บ แม่พี่ปกก็เย็บ
Ngaqshaq lof laer รอปลาจ้ะ ปลาที่เราจับได้ นี่เพิ่งเริ่มต้น เดี๋ยวก็จับได้เยอะ
มีปูหนึ่งตัว แล้วก็มีหงาบอลสองตัวนะ
ปลาช่อน
ปลาช่อนกับปลา ปลาช่อนมีแค่หนึ่งตัว อันนี้คือไร่ของพวกเรา
ที่จริงเมื่อกี้ได้หนึ่ง ที่จริงแม่คะ ที่จริงได้หนึ่งตัว แล้วตัวอีกตัวหนึ่งหาย
อ๋อเหรอ อันนี้คือข้าวภาษาอาข่าเรียกว่าอะไรคะ
ห่อ
แล้วก็นี่อะไร
ละบ่อ
ละบ่อ ภาษาไทยเรียกว่า
ชา
อันนี้เรียกว่าอะไร
เ
เออ ภาษาไทยเรียกว่า กระสอบ
กระสอบ ภาษาอาข่าเรียกว่างาสา
ปลาภาษาอาข่าเรียกว่างาสา
ภาษาไทยเรียกว่าปลา
อันนี้เขาเรียกว่าปลาซิว ปลาซิว ปลาสร้อย ปลาเล็ก ปลาน้อยเนี่ย จับ
อันนี้คือไร่ คนนี้ไม่ใช่นะ ไร่นี้
เออ เออ
แต่ว่ามีพ่อของคนนี้มาสร้างบ้าน เพราะต้องเฝ้าไก่
ไก่ไข่ใช่ไหมคะ
แม่คะ เมื่อกี้หนูไปลงไก่เดี๋ยวแล้วหนูก็ ไข่อะมันอยู่ในอันนู้นอะ ที่อยู่ที่ เลยหนูเอาก็หาให้หนู แล้วหนูก็
เอาเข้าไปเหรอ
แม่หนู
ค่อยเข้าเหรอ
แม่คะ หนูเอาออกไม่ได้อะ มันอุ่นมากเลยแล้วอากุ้งก็เอาออกให้
เหรอ
อุ่นมากเลยนะอากุ้งนะ
สีดำหมดแล้วข้าวก็
แม่ แม่คะ
อันนี้เป็นข้าวที่มันไอ้ไง
นี่นะมันจะเป็นสาย
มันไม่ได้น้ำหนัก
อากุ้ง ถ้ามัน
อะไรนะแม่
มันไม่ได้น้ำหนักไงคะ ใช่เนอะ แช่นารัว สวยนะเนี่ย
เนี่ยสวยเหมือนกันนะเนี่ย
เนี่ยที่มันเป็นอ่อนๆแบบเนี้ยสวยมากเลย
เออใช่ อ่อนๆแบบนี้
แบบนี้สวยเหมือนกัน
แต่ว่าดำๆอ่ะ
รอปลาวนไป Ngaqshaq dawq-anr
มา มา อากาศดีมาก
อากาศดีมาก
เสียงอะไร เสียงจิ้งหรีดนะเนี่ย เสียงจิ้งหรีดนะ มีตัว ได้สองตัวนะ ยายก็อยู่ตรงนู้นนะ
ยายอยู่ตรงนู้น เห็นแค่หัว <laughs> เห็นแค่หัว
ดูสิ เข้าไปลุยๆ เลย ทางไปก็จะยาวหน่อยนิดนึง
เยอะ
อันนี้คือข้าวสวยมาก ดูค่ะ สีส้มนะคะ ข้าวสีส้ม นี่แบบนี้สวย
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้ แบบสวยๆ อยู่รอบๆ ตัวพวกเรา
Lawr maqanr le nar maqanr le-aer, ya haw nga. Mqpar ya dzaq nga tov nar. Mqpar ya dzaq nga iqnan mqnyaef nya lawr-aq. <laughs> Mqdzaq bofdov taq mae. Myavni bi anr lawr.
แม่มือหนูเป็นอะไรอ่ะ แม่ที่อยู่ในมือพ่อ
ดูสิ ดูสิ แกะ วัยรุ่นแกะ
เขาเอาไปไหนเหรอ
เอาไปเลี้ยงให้ไปกินหญ้าค่ะ
บ้านของย่า นู่น บ้านเขาอยู่นู่น
วัยรุ่นแกะเนาะ
เป็นแกะของวัยรุ่น กลับมา เขาก็กลับมาจากทางนี้
ไปสิ กุ้งไปสิ โอ้ เห็น เห็น เห็น
ปลาซิว ปลาซิว เยอะมากเลยค่ะ
โอ้ ชิโน่นี่อะไร อะโล เยอะมากเลย แมว ชิโน่ นี่จ้า ได้ปลาแล้วจ้า Oe, anr laer mawr mawr oe gar-a. Baqciv aqjir nga. เนี่ย เนี่ย ชิโน่ ชิโน่ ชิโน่
โอ้ ใช่
Byaf byaf sher sher. โอ้ ได้เยอะ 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 ได้อยู่ ได้อยู่ ต้องรอให้น้ำในนามันแห้งอะ ดูสิ มันไม่ยอมลงมา โอ้ ชิโน่ กุ้ง อะ ลู ลู ดู ตรงนู้นอะ มันวิ่งมาแล้ว นี่ ชิโน่ เดี๋ยวเราไว้จับทีเดียวไหม จ้ะ ปลา โอ้ ปลา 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 ดู ปลาซิวปลาสร้อย จับตามท้องทุ่งนา โอ้ย เอา
ออกมาสิ ว้าว
จับ
โอ้ ต้องจับเยอะๆ อ่ะ เดี๋ยวมันกระโดด
จับเลย จับ
ไม่ต้องหนีนะ เดี๋ยวฉันเอาไปเลี้ยงให้ โอ๊ย อันนี้จะหลุดแล้ว
ไม่ต้องให้หล่น จับดีๆ เดี๋ยวมันกระโดดออกไป
<laughs> จับเยอะมากเลย ไอ้นี่ก็ แล้วกระโดดขึ้นมาเป็นไม้ตายเจ้าปลา ตายเลยปลา ไม่เหลืออีกสองตัว เหลืออีกกี่ตัวกุ้ง
เหลือเยอะ มีโคตรเยอะเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวหนูจับเอง ไหนไหนอีกตัวนึง ว้าว ยังมีอีก โอ้ย กระโดดใส่มือ
อ่ะ อ่ะ ยังมีอีก
เยอะจริง เยอะมาก
หมดหรือยัง
ยังมีอยู่ ยังมีอยู่อ่ะ <laughs> เยอะเกินไปหรือเปล่า
เกินปุยมุย
ดูสิ เยอะมาก
Maqmyav ghae jeq.
นี่
Iqjir maqmyav-eu.
กุ้งจับหมดหรือยัง
ยัง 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 ยัง
ยังไม่หมด
Ngaqshaq nyaef nyaef duir gha laer-aq.
นี่มันตายแล้ว พี่จ๋าไม่เข้าไปนะ ตายแล้ว ช่วยได้ไหม ช่วยไม่ได้ ดูสิ ตัวเล็กจัง
Iqjir jawr-awq.
มีหอยด้วย ไม่มีหอยด้วย เร็วๆ ขอเอา
แล้วมีเยอะมาก ตัวหน่อย
พี่จะตาย พี่จะตายให้ตาย
อันนี้สองตัวอยู่เลย
เดี๋ยวเอาตัวใหญ่ เดี๋ยวเอาตัวใหญ่
เอาตัวใหญ่
เดี๋ยวเอาตัวใหญ่
หนูจะเอาตัว
ว้าย ปูหายแล้วกู ว้าย
ว่ามีปูหนาวขึ้นหน่อย
Bi diq mawf-a kur la.
ปลา ปลา ปลา
เอา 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 โอ้ ตั้งใจจับปลากันจริงๆ เด็กๆ มีเยอะไหมคะ
มีเยอะค่ะ มีเยอะ เดี๋ยวให้ดู
โอ้
เยอะเหลืออีก
มีปลาหลายตัวเล็กประมาณนี้นะคะ
เออ เออ ก็อีกตัว อีกตัวนึง มีสองตัว
อันนี้เข้าเร็วมากเลยนะคะ อันเนี้ย อันอื่น
เสร็จแล้วใช่ไหม
เข้าช้านะคะ เดี๋ยวเข้า
Shir nawr ngaq ner ya, iqnan nyaef ya-eu. Teumyav myav maqnyaef ya lawr. จับได้ไม่เยอะนะคะ Maqjawr nga lawr, maqjawr. Maqanr nga. Teumyav ngar maqnyaef ya teumirnae. Nyiq. Ngaq ner tiq mq ja ngaq ner. Paf caer-awq par tsuif laf ler nya. Kuirlar paq ghae lar. Tsawrkhoeq. Aqgeu joq hawr kur-a ghae janr dzaq lar-iq. <laughs> Tang lar, tang lar. Narkeuv paq nga sawqkeuv ni. Jaqler jir mqjir jaqler jir-aq ma. Nae ngaq pu-aq mq gar nga. กินข้าว กินข้าว Aqgeu joq-eu ya uv. Ya civ ya uv. Kuir mya. อันนี้ผักปลาหมึก อันนี้ต้มมาม่า กินข้าวจ้า จะจะฮะ